爱着并真爱着他。
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีกระแสดราม่ากับพี่สาวของตัวเองอยู่สำหรับแน็กชาลี แฟนคลับก็แบ่งเป็นสองฝ่ายอีกเช่นเคย อย่างไรก็ตามทางด้านของแน็กชาลี จากที่เคยเงียบมาตลอดก็ได้ออกมาตอบโต้บ้างแล้ว ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรนะคะ ล่าสุดก็มีการส่งต่อคลิปกันเป็นจำนวนมากสำหรับแน็กชาลี ที่กำลังขับรถพาทีมงานไปเที่ยว ซึ่งแฟนๆก็คาดว่าน่าจะไปพัทยาหรือเปล่า และต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ไอ้ยะ ไปหาสาวพัทยาเหรอครับ ไปแอบดูสาวหรือเปล่าเนี่ย ไปรอรับขุยอันที่พัทยาแน่นอน อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าแน็กชาลีจะไปตกหมึกนั่นเอง และต่อมาก็มีคนเข้าไปถามทีมงานของแน็กชาลีที่ทำเพลงด้วยกันว่า เคยเห็นขุยอันไหม ทีมงานบอกว่าเคยเห็น เคยมาอัดบางสิ่งบางอย่าง หลังจากนั้นแฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น เหมือนที่ชาลีเคยบอกว่า ขุยอันมาอัดไม่ใช่อัดเพลง แต่เป็นอัดพวกเสียงต่างๆ คำต่างๆ เหมือนที่เบสใช้เสียงชาลี เปิดเป็นเอฟเฟกต์ตอนไลฟ์ขายของ เพลงต่อไปคือ เพลงบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมครับ ที่แปลว่าเธอ แน็กก็เคยบอกแล้ว คล้ายๆเอามาอัดเสียงเอฟเฟกต์เผื่อต้องการเอาไปใช้ คล้ายๆเสียงชาลีใช้ตอนไลฟ์ ว่าแต่มาตอนไหนครับ ไม่รู้แหละ ดีใจไว้ก่อน ก็เรียกได้ว่าจะมาอัดเสียงอะไรนั้น ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ